สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามนะครับ ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกัน เช้านี้บรรยากาศทั้งของโซนชัยภูมิเป็นหนาวๆครับ20 องศาครับเช้านี้เป็นทรงเย็นๆดาในห้อยก็กำลังนำงัวน้ำควายเข้าตลาดครับ เดี๋ยวนี้ได้พาท่านผู้ชมมาเช็คเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายมาเบิ่งราคาน้ำกันว่า ราคา นัดนี้จันนี้ที่เป็นยังไงครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
ไม่ใช่ทำหลอดใช้รวมเห็นไหมว่า ไม่ใช่ทำมัน ห้างกันละทำใช้กับ
นี่เป็นงัวเลี้ยงของห้อยต้นนะครับแม่ลูก แดงดีทั้งห้อยต้นเนาะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามื้อนี้แดดยังพันออกปานใดเลยครับนะ
ครับ
อากาศเป็นทรงจังได๋บ่นะครับเป็นหนาวๆมื้อนะ ไอ้ ลูกสาวเขานั่นจากเดือนนั้นนะห้อยต้นนั่นนะ
ลูกสิปีกว่าแล้วเหรอครับ
ปีกว่า
เพราะว่าเมียมันท้อง6 เดือน7กว่าแล้ว
เขาแดงได้เมียเนาะ
ครับ
เขามีประวัติบ่ครับห้อยต้น
บ่ได้ถามเลยครับ
บนบ้านจ้ะ
ครับ
อีหลานนี่ได้ตอนนี้ท้องเขาได้นะ
ท้องครับตัวท้องแล้วตัวนี้
ได้จากเดือนแล้วครับท้องเราอ่ะ
6 เดือนกว่าครับ
ผสมผู้ใดให้เรา
เพิ่นผสมตัวครับ
โอ้ขมตัว130ขึ้น35เนาะให้ต้นละ
ครับ35 บวกอยู่
ถ้าได้นะแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกว่า35ครับ ครับ
35,000นะครับผมเคยได้เก็บรายละเอียดมาเบื้องหนังขาวไหม อันนี้กับงัว บ้านๆงัวบ้าน
ครับ
ท้องด้วยครับคือหัวสาว
อันนี้พ่อได้ถามเลยครับ มันน่าจะเคยได้ลูกแล้วล่ะ
เนาะ
ว่าแยกลูก
แต่ว่าท้องนี่อาจจะยังหนูเนาะเบื้องแล้วเนาะเราก็ไปในเป็นตัวที่สองเนาะ
ครับ
แต่ว่าสูงได้หลายนะครับนะถ้าได้ให้ต้น
ตัวนี้ว่า14ครับ14,000
14ตามเกรดสินค้า
ครับ
แล้วหนังเขาบ่ได้พอไกลๆพอ
ตัวนั้นก็ราคาเดียวกันครับ
14กันท้องบ่ท้องก็บ่รู้แล้วว่าเตี้ย
บ่รู้ครับ
อ๋อเราได้งัวแบบราคามาตรฐานมานำด้วยครับด้วยราคาบ่สูงปานใด
แต่ว่าตัวนี้บ่แน่เพราะว่ามันเป็น
เป็นป้องๆที่ท้องน่ะ นั่นที่เป็นตัวประมาณบ่น่าเกินตัว3เนาะ
ครับ
มาสั่งให้ต้นมาขอเบอร์เลยครับมา
062ครับ398 8736
ห้อยต้นจากแกงสนามนางนะครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเอาเบิ่งว่าอีก หนึ่งโคมแม่ลูกลูกเป็นลูกสาวก็เพิ่นเรียนน้ำมูดีครับเนี่ยนี่ลูกสาว ลูกสาวจากเดือนนั้นนะคุณพ่อ
ว่ามันสิบ่6-7 เดือนบ่
ลูกแรกเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
ครับลูกแรก
เมที่เป็นสีออกเข้มๆลูกแดงดีลูกนี่มียี่ห้อบ่ครับนะ ลูกมียี่ห้อบ่พ่อเขาอ่ะคือพ่อบ้านๆโอ้พ่อคอกเนี่ยเนาะ
ห่วย พ่อคอกเขา ครับ
แต่ว่าแดงดีอยู่เนื้อหนังก็ดีอยู่แต่ว่าเขายังไม่ได้เฮ็ด
มันมีเขา
เขากำลังโผล่น้อยนึง ที่นี่เขาที่ว่าในที่ไหนครับพ่อห้อยแม่ลูกชุดนะ
ก็ 30,000ครับ
30,000
ครับ
ไปส่งพร้อมเนาะกันบ่ไก่เนาะ
ครับส่ง
จาก อ้อมเอี่ยม50-60 กิโลเนาะ
ครับส่งได้อยู่ทำ
พ่อห้อยมาจะใส่ครับ
ครับน้องบัวแดงครับ
<laughs> น้องบัวแดงมาเอาเบอร์มาเนี่ยมา
098
ครับ
003 2637
ห้อยหยังครับ
พระศักดิ์ครับ
ห้อยสักหนองบัวแดงอ่ะหัวเรียกนะครับเด้อเราได้มาหนึ่งโคมแม่ลูก แม่ก็ส่งขอทางเราอยู่
ส่งได้อยู่ครับ
ครับ แต่ว่าเขาส่งลูกดีเด้อเนาะเนื้อหนังลูกเขาทาอยู่ เครื่องดำ พาพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงของคุณพ่อกลมจากแก้งคอนะครับ
ครับ
ได้มาวันนี้สองชุดนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาล่ะตัวนี้เป็นงัวอย่างไรครับเนี่ย
เป็นหัวเดียวครับ
ลูกเขาไปใส่พ่อ
หมานทองครับ ลูกไข่ออกไปแล้วครับ
ตอนนี้ท้องได้จากเดือนแล้วพ่อ
ได้ ทองเดียนกว่าครับ
คมโตนบอกครับ
ครับครับ
อีหลานี่150เลยเนาะพ่อกลมเนาะ
ครับ150
พ่อกลมเปิดเท่าไรล่ะเนี่ย
เปิด20,000ครับ
20,000มาเบิ่งอีกชุดนึง อันนี้เขาหนาวทีนะ <laughs> เขาหนาว
เขาหนาวครับเขาหนาว
บ้านพ่อกลมอยู่ใกล้ภูเขา
<laughs> เขาหนาว ครับ
ลูกเป็นสาวน้อยคนนั้นนี่ไหม
ครับสาวน้อยครับ
จากตัวแล้วพ่อพันลูกอ่ะ
ลูกแรกครับเนี่ย
อ๋อลูกบ้านๆนะพ่อเนาะ
ครับ
อีหลานี่ก็ได้ความยาวอยู่กับความสูงของจากจอยเนี่ย150คนนั้นนะ พ่อกลมเท่าไหร่ครับ
เปิดสาวเอ็ดครับ
21,000
ครับ
พ่อกลมมาเบอร์มาเลยครับมา
092 696 3214
พี่น้องเคยโทรมาต่อรองเราเด้อครับเด้อนี่
ครับ นะ คนนี้มึงว่า มันหน่อย หน่อยเขามีผู้ซื้อดีเนี่ย
มาเจอพ่อหลอดพ่อหลอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้มาวันนี้สองชุดเนาะพ่อหลอดเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งนังข่าวก่อน นังข่าวนี่ใช่ละ ลูกเขาไปใส่ที่ไหนครับ
ลูกขายไปแล้วครับ
อ๋อแยกไปแล้ว
6,500
อ๋อ ที่นี่ถ้ารอบต่อไป ถ้าเขามีลูกนี่ที่โตที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่3ที่4นี่ละ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ขึ้นบ่พ่อหลอด
บ่ท่านขึ้นครับ
ลูกขายไปจากเดือนตัวอายุจากเดือน
มันจอยอยู่ อายุประมาณ 4-5 เดือนนี่นะ
อ๋อ
มันจอย
อีหลานี่ก็ที่สูง 150เนาะพ่อหลอดเนาะ
แม่มันจอย 150ครับ
เครื่องพา พ่อหลอดเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้15ครับ
15ราคารวมส่งนะครับได้ต่อรองได้
ครับ
มาเบิ่งเงาหัวอ้วนที่น่ะอีกตัวนึง พ่อหลอดเบิ่งอันนี้ดูคือยังเขาท่าแท้ อันนี้ท้องบ่ครับเนี่ย
ท้องครับ
จะเดือนแล้วพ่อ
6 เดือนครับ
โอ้หัวโล้นยังดี ไม่ได้เป็นหัวสไตล์อย่างไรครับ
สไตล์หัวโล้นบามัน
เป็นอย่าง เป็น กัดกับมันบ่
กัดอะไร
ลูก
บิดมอเตอร์ก็ได้
บิ ดบัตเตอร์ กับมันผสมกันเนาะ ได้ความยาวได้ความใหญ่แต่หากบ่สูงปานใดเท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้25ครับแต่ตัวนี้ม่านลูกครับ
25 ตอนเลยเนาะพ่อหลอดเนาะคันบ่ไกลก็ส่งให้มาเอาเบอร์มาก่อนครับมา
ครับ 0935469025
พ่อหลอดจากแก้งคอนะครับมันแล้วพ่อหลอดเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ราคาเนี่ยมันก็ 20,000 กว่า
ราคาเนื้อก็ 20,000กว่าอยู่แล้วล่ะผมขายราคาเนื้อเลยท้องพร้อมรับประกัน
อยู่ดอก
เนี่ยไปซื้อกาแฟอยู่เดี๋ยวข่อยเอาไปให้บ่ยาก
มาเจอพ่อบุ้ง
ครับ
ได้มาจากตัวมันเนี่ยพ่อ
เดินมาสองตัวครับ
หนุ่มและสาว
หนุ่มน้อยครับ
หนุ่มสองตัวเตี่ย
ครับ
โอ้เอาบักหลานี่ก่อนเถอะเอาเนี่ย ว่างเดี๋ยวบักหลาเนี่ย
บักลาดเปิดไว้3,000
ฮะ โอ้เรียกว่าเปิด
13,000
3,000
<laughs> พูดละ4,000จะต้องลดว่ะ
ไว้กันผู้บ่รู้จักกันว่าเปิด 3,000 แล้วเนาะผู้ฟังบ่รู้เรื่องนะครับ แล้วเปิด 3,000 ครับ13เลยครับเด้อเนี่ยเอาไปขุนร้านนั้นเด้อร้านนั้นเด้อ
ลาซ้อกันแล้วครับขั้นแยกอ่ะ
เอาเบอร์มาสักพ่อเอาเบอร์มาพ่อ
081ดิฮะ 0810251400
พ่อบุงแกงคอได้ครับ
ครับครับครับ
สองตัวราคาเท่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับราคากันครับ
มื้อนี้ในห้อยเพิ่นพากันมาสวยด้วยครับมันหนาว อากาศทางโซนชัยภูมิรู้สึกว่าเป็นหนาวๆนะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ เวลาในห้อยกำลังนำของลงอยู่ครับ มาเจอเสียเหลียงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาสวยแล้วเสียเหลียงเนาะ
แม่นครับ
ได้มามื้อนี้สองโคม
แม่นครับ
เอานำเสนอในโคมเนาะ
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับแม่กระท้องน้ำ
เดี๋ยวเบิ่งลูกน้อยก่อนเนี่ยเพราะเป็นลูกสาวผู้ใดครับ
อันนี้มันลูกกันที่ไว้อย่างผมมันมีใบอยู่ครับ
เอามีใบอยู่แล้วตอนนี้ได้แม่เขาได้ท้องไหมครับ
ผมไม่ได้เอามา แม่นี่กระท้องครับ
จากเดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
อ๋อเรามีเอกสาร
ช็อกโกแลตอันนี้
เอาช็อกโกแลตเนี่ย
แม่นครับอันนี้เอามาให้เพิ่นรอบก่อนนะครับ
ผสมช็อกโกแลต
รับประกันท้องครับตรวจเรียบร้อย
รับประกันท้องเรามีเอกสารด้วยครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่นะเสือเหลือง
ตัวนี้สิบ่150อยู่ติครับ
เป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่
แม่นครับ
ที่นี่หวังว่าได้นะ
บอกไว้43,000ครับ
ราคาเปิดได้ครับ
ครับ
43,000 ผมเคยได้เก็บรายละเอียดไปเบิ่งชุดที่สอง
ครับ
เพื่อพี่น้องไทยบ้านกำลังต่อเราอยู่ครับอันนี้ก็ลูกสาวแม่ขาวลูกแดง
แม่นครับ
พันจากตัวแล้วเสียพันลูกอะ
อันนี้ลูกสองตัวครับสามไม่ท้องนี่แหละครับ
ลูกเขานี่เป็นมีเชื้อสายผู้ใดละลูกแดงนะ
อันนี้กับบอลูกันได้ครับซื้อมาเลยผมมีใบกันดีทับตัวละมั้งครับ
อ๋อ ตัวที่สองมาที่ในท้องอ่ะ
แม่นครับ
จากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้7 เดือนแล้วครับแม่ท้อง7
อ๋อ
เดือนครับ
รับประกันท้องแล้ว
รับประกันท้องครับ
ร้อยเท่าใดความสูงแล้วครับ
กะ145อยู่แล้วครับ
เอามองเปิดเสีย
ตัวนี้25,000ครับ
ลำเบาๆเนาะ
แม่นครับ
ตามเกรดสินค้ามาขอเบอร์เลยครับมา
ตามเกียรติ 0857665054ครับ
สีเหลืองนะครับ
ครับ
ค่อยโทรมาต่อแล้วเอาเพื่อคนนั่นครับ พาพี่น้องมาเบิงหัวสาวของเสี่ยชัยจากบ้านไผ่ฉางคอนสวรรค์
ครับผม
คือพวกเท่าไหร่มื้อเนี่ยได้สาวน้อยมา
ครับครับขายแม่มันออก
บนสนามนี้เสี่ยชัยแล้วได้สาวน้อยมามื้อน่ะสามสาวเขาที่ว่างในสามสาวนะครับ
สามสาวผมสองไม้นี่ผมว่าตัวละ8,000ครับตัวนั้นผมเที่ยว5,500ตัวกลางนะ
8,000ซื้อๆติ
ครับ
อ๋อสองตัวนะครับลาตัวคล้ายๆกับลาตัวนี้
16,000ครับคู่เนี่ย
16,000อีลาน้อยตัวออก
ขายได้คู่กัน
เทาๆเอ้ยเหลืองๆหน่อยนึง
ตัวนั้น5,500ครับทั้งเบิดใน21,500
ราคานี่เป็นราคามองเตียวแล้วบ่หรือว่าต่อได้อีก
ครับราคาที่เอาแต่ว่าต่อกันนิดหน่อยนี่แหละครับ
ของซื้อของขายเนาะ
ครับผม
ติดปลายนวมบ้าง
ครับ
มาเอาเบอร์มาเสียใช้
0957401232ครับ
พี่น้องเคยโทรมาต่อเราเบิ่งนะครับเด้อเพื่อจะได้สาวน้อยไปเลี้ยงได้มาสามสาว
หัวน้อยก็ขายยากหัวใหญ่ก็ขายยากด้วย
ไอ้น้องเบิ่งโงเลี้ยงนะครับเนี่ยของห้อยมาทั้ง คอนสวรรค์หรือกันข้อคอนสวรรค์
คอนสวรรค์ครับคอนสวรรค์ครับ
สาวน้อยตัวนี้ปักปีแล้วครับอายุแล้วอะ
วันนี้ปีกว่าๆแล้วครับ
หัวรุ่นยังดีเพราะนั่นนะห้อยบ่ ที่เป็นโทนเหลืองๆ140ขึ้นผลแล้วเนี่ย
แม่นครับ
เท่าไหร่เราห้อยเปิดไว้ลานนางนวลตัวนะ
15,500ครับ15,500
11,500ราคาเปิดได้ครับต่อรองได้บางเล็กน้อยแดงๆมันของเขาบ่นั่นนะ
ครับ แม่น แม่นครับ
แดงๆก็แม่น
แม่น
เป็นอะไรครับเป็นสาว
สาว
ได้หูมันหน่อยนึงนะห้อยเนาะ
ใหญ่ ติดหูหน่อยนึง
อีหลานนี้ที่เป็นพี่ตัวนั้นอยู่
ครับ
แล้วสูงกว่าอยู่อีหลานนี้150ขึ้นพอละ
นี่ก็เริ่มขึ้นแล้วละเริ่ม
มีอาการแล้วสิครับ
แม่น
เท่าใดห้อยเปิดไว้
เปิดไป20,000ครับ
อีหลานนี้20,000เป็นงูเลี้ยงเลยครับเด้อแนวหนูเขาบ่ตัวน่ะต้นกระเดานะ
ครับ ตัวนั้นขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้ว โอ้เหลืออยู่2ตัว
ครับ
เพื่อพี่น้องทั้งบ้านต้องหาห้อยมาขอเบอร์นะครับ
095-214-0240
ราคานี้คันบ่ไกลจาก40-50 กิโลเนาะห้อยเนาะไปส่งเนาะ
ครับครับครับผม
ห้อยเรามาจากคอนสวรรค์ก็โทรหาเราเด้อครับ
ครับครับ ยาตัวพอ20,000เนี่ยผมจะขายอ่ะ ว่าจะได้เล่นหนังดีได้แต่ มันลูกมันน้อยลูกน้อยแม่นี่ไหม งานแม่นี่บนดีเลย
พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยเรามาทั้งแวงน้อยนะครับห้อยอันนี้ ลูกนี่เป็นยังไงคือยังเป็นทรง
บีดมันเตอร์
บีด เมเด้
เมียเป็นชาโรเล่
อ๋อเป็นลูกผสมเนาะ
ครับผม
เป็นตัวเมได้ครับเนี่ยจากเดือนแล้วลูกสาวคนนะครับ
5 เดือน
5 เดือน
ครับ
เขาพานจากตัวเลือแม่ห้อย
พันลูกสองตัวนี้แหละครับ
อ๋อนั่นเราไปตัวที่3เนาะ
ครับ
ที่นี่เขาที่เปิดเท่าไหร่ห้อยคมนะ
เปิดไว้24,500ครับ
24,500ครับบอกไกลไปส่งให้เนาะ
ครับ
นี่หลังกอดท่าได้ครับนะอันนี้ได้นะอีกชุดนึงอันนี้ออกโทนเข้มๆ
ครับ
อันนี้ก็แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับลูกตัวแม่
ลูกแรกบ่ครับนะ
ลูกแรกครับ
แม่เขาได้ผสมยังครับ
ผสมได้อาทิตย์นึงแล้วครับ
อ๋อพี่จะรอรุ่นเนาะ
ครับผม
อยากจอยเนี่ย ถ้าได้ครบเนี่ยว่าไม่ห้อย
16,500ละ
คันบ่ไกลจาก40-50 กิโลเนาะ
ครับ
มาขอเบอร์ห้อย
061-169-9185
ห้อยอย่างครับ
เบียดครับ
จากแวงน้อยครับอ่ะพี่น้องเคยโทรหาเราด้วยครับเด้อ
แมงน้อยครับ
อันนี้ลูกบิดแม่เป็นเล่ครับ เนื้อหนังโอเคของเราอยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งสายหูไอ้หนุ่ม รูปหล่อมีตัวเดียวมั้งเหมือนสายหูในสนามเนาะเสียลืมเนาะของเสียลืมจากเดือนสง่าฟาร์ม นำเสนอในบางลานเนี่ยเป็นลูกซ้ายผู้ใด
ลูกตัวใดล่ะเนี่ย แนวซื้อมาเนาะจักว่าลูกพ่อใดครับ
โอ้น้ำเข้าแต่
มันนี่เป็นลูกพ่อหัวยาวละแต่ว่าจะเป็นลูกตัวใด
ได้ว่าหูเป็นไงเสียลืมมาเบิ่งหูใกล้กันดูมากำหน้าตาด้วยเป็นไง
ครับเป็นลูกกระทบครับ
พอได้บ่พอผ่านบ่
กระทบไป ฟุ้งทิ้งไปซะแล้ว
พอได้ยินเนาะ แต่ว่าการกล้ามเนื้อยังบ่ออกเลยครับยังเป็นนุ่มน้อยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ปีได้แล้วบ่ครับเนี่ย
ได้ปีแล้ว
เสียลืมเท่าไหร่เปิดไว้
2,500
อ๋อ ตามเกียรติสินค้าเนาะตามเกียรติสินค้ามูลสมันไว้ไปเบิ่งว่างามก่อนผมก็จะไม่เก็บรายละเอียดมา ว่างามอีกหนึ่งตัวนี่งัวท้อง เอาใกล้ที่ออกแล้วเสียลืมนี่ไหม ท่านแสดงพูดได้ไปก็ อยู่กับตาน้ำก้นแต่
แมน
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
มันเป็นงัวลูกแรกเลยครับงัวสาว
อ๋อผสมพูดให้เราที่ไหน
ออกก่อน สมพับปอด
โอ้เรามีเอกสารยืนยันด้วยครับเนี่ย
ครับ
โอ้ แล้วอีหลานี่ได้ไหนเนี่ยหนังคือเขาทาประวัติเราพอรู้เรื่องบ่
มันเป็นลูก โตเพิ่นเนี่ยเป็นลูก KF31
แม่เขาเนี่ยว่าเตี้ย
ครับ
เบิ่งทรงแม่นอยู่ดอกครับนะ
KF31 แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเขา เพิ่นบ่มักว่าเฮ็ดเขา
ก็เลยปล่อยธรรมชาติว่าเตี้ย
ครับก็เลยปล่อยออกเขาธรรมชาติ
เพราะว่าสวดทรงหน่วยก้านเขาคือมีเชื้อสายซะดอกเนาะ
ครับ
ความสูงที่ร้อยเท่าใดเสียลืมว่า
104
40ขึ้นพุ่นละ
เนาะ40กว่าอยู่ดอก
ครับที่คลอดแล้วเลยครับอีหลาเนี่ยนะครับ
อันที่30นี่นะ
ปีใหม่
30 ธันวานี่แหละ
ได้ฉลองปีใหม่เลย
แม่น30 ธันวานี่แหละ
ถ้าใดเสียลืมมาไว้ครับ
เปิดไว้32,000
32,000ลมส่งนะครับเด้อคันบ่ไกล
คุยกันได้
มาเสียเอาเบอร์มา จำบ่ได้ใจเบอร์เจ้าของอ่ะ
งามเด้
เบอร์ใหม่เด้อครับ
081
081
093 9892
เสียลืมจากเนินสง่าฟาร์มเสียลืมมันหมันนะครับเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
ท้อง9 เดือนแล้วครับที่คลอดแล้ว เพราะว่าเครื่องเขาบวมแล้วเด้อครับเนี่ย
ร้อย
โอ้ยล่ะเดี๋ยวนี้ 14,500นะครับ
ครับ 14,500
ควายงามจากเมืองภูเขียว
ควายงามผู้เขียว
ก็ตีประมาณจากเดือนเนาะล่ะนี่เนาะ
โอ้ยจากวันนั้นพอปีดอก
คือสงขอท่าใช่ล่ะมีเลือดเนื้อเชื้อไขเด้อ
มันเลียด เขาก็ว่าลูกเก้าเจริญนั่นแหละ มันไม่ไหว
เนี่ยว่าเด้ แต่ว่าพูดถึงอัตลักษณ์เขาก็
แม่น
เด่นก็ทั่วไปได้เนาะ ผสมคืออยู่ดอก
ห้อง4,500 14,500ต่อได้ว่าหนึ่งคน
<laughs> ของซื้อของขาย
ตะกี้ขาย30,000ได้เลยจ้ะมันธรรมดาเลยเนี่ย
บางปี2 ปีถอยหลังนะเนาะ
เขาขายโอโรนจีว่าได้แก้พี่ยาก
อีหลานี่เราเกิดซ่าโพด
แมน
มาเกิดช่วง
รุ่นนี้ผมหาไปอะไรกำลังซื้อว่า30,000น่ะไม่ได้ยาก
เศรษฐกิจ ดีบ่ดี น้อยๆตัวทั้งกำปั้นแล้วตัวละล้านนะครับเป็นสมัยได้แก่เนาะมาเสียขอเบอร์ครับ
0889795572
เสียจากเมืองภูเขียวด้วยครับได้ควายงามมาหนึ่งตัวได้ไม่หน่อยเถอะบ่ล่ะคือบ่ไม่หลายบ่
ครับผม อยู่บ้านมีอยู่ผมบอกมาอยู่บ้าน3-4 ตัวอยู่มาอยู่นี่ขายยากผมเลยมาจัน นั่นดีดอกกว่า
ก็พี่น้องเอาไปไว้ในคอกด้วยครับนะ ครับ เอาไปไว้ในคอกเอาไปดอมไว้มีโอกาสได้กำไรอยู่ครับนะ ยังค่อยโทรมาต่อเราเด้อครับคันบ่ไก่แล้วก็ไปส่งให้ได้อยู่ ก็บานดีได้เนาะ
ครับหน้าตากระบาลยังเขาแตกดีพอ
อ่องกระเด่นอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอีกล่าน้อยอีกตัวนึงนะครับ ของห้อยเรามาจากทางเมืองพล ล่าตัวนี้ เลือดเนื้อเชื้อไขครับเป็นลูกสาวผู้ใดครับนะ
เขาเป็นหลานเก้าเจริญจ้ะ
อ๋อนั่นแสดงว่าคมโตมานบ่ครับ
แม่นโคมโตค่ะ เป็นลูกผสมหลอดออกมาเป็นตัวผู้นะจ้ะบัดนี้
อ๋อ
มาโคมเพิ่น
เพราะว่าอัตลักษณ์เรา
จ้ะได้เบิดจ้ะมีเบิด
ได้เบิดสำหรับถุงเท้ากำไรก็เห็นเบิดโดยเฉพาะอ่องเนาะ
ตา จ้ะ จ้ะตาแต้มแก้มจ้ำคออ่อง
ก็บานเป็นจังไดบ่
ถุงเท้าขาวค่ะกระบาลดีจ้ะพ่อจ้ะ
สาวน้อยตัวนี้ได้เดือนแล้วเนาะเนี่ยครับ
6 เดือนกว่าจ้ะ
อ๋อ เนื้อหนังก็เข้าทางเราอยู่
ลำตัวยาวจ้ะ ลำตัวยาว
โอ้ 6 เดือนมาติครับ
จ้ะ
6 เดือนมาติ
6 เดือนกว่าจะเข้า7นี่แหละจ้ะพ่อ
ห่างก็ดีของเราอยู่เกียนห่างก็บ่
ใช่ก้นบักนาวตัดค่ะ
เท่าไหร่เราห้อยว่าไว้นะ
16,500 จ้า
เอา 16,500
จ้า
กับคันบ่ไก่กับไปส่งได้ยินเนาะจาก40-50 กิโลเนาะราคานี้เนาะพอราคาก็บ่สูงหลายครับ
ค่ะ ค่ะได้จ้ะ ค่ะ
ที่ขอเบอร์ที่แท้ห้อย
จ้า แม่ลำดวนเมืองพ้นจ้า 0893758200 จ้า
แม่ลำดวนจากเมืองพลนะครับไปโทรต่อแล้วเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
จ้า จ้า
ถุงเท้าข่าวดีกำไรก็เด่นดีอยู่